เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.
แต่ว่า ดูคาติเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีคือเขาหมายมั่นปั้นมือมากว่า จะให้ฮอร์เก้มาตินเนี่ย ขึ้นมาอยู่ในทีมโรงงานดูคาติ แต่ท้ายที่สุดแล้ว พอผลงานในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก มันสวนทางกับสิ่งที่คิด แต่กลับกลายเป็นเอเนีย บาสเตียนินีที่ฟอร์มโดดเด่นขึ้นมา ทำให้กลายเป็นหนึ่งในแคนดิเดต ก็เลยทำให้ดูคาติ โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริหารเนี่ย ตัดสินใจยากมากๆนะครับ ดังนั้นมาติดตามด้วยกันนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของผลงานแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่จะทำให้2คนนี้ถูกเลือกขึ้นไปสู่ทีมโรงงานด้วยกันครับ ดูคาติในปีนี้ครับก็ตัดสินใจจิ้มเอาเปโก้บัญญาย่า ขึ้นมาไว้เป็นตัวตั้งก่อนแล้วนะครับสำหรับการเลือกนักแข่ง line up สำหรับฤดูกาล 2023 นะครับนั่นก็คือฟรานเชสโก บัญญาย่าในฤดูกาลหน้า ปัจจัยที่ ดูคาติ โดยเฉพาะจีจี้ดารินยาเนี่ยชื่นชอบเปโก้บัญญาย่ามากนะครับ จีจี้บอกว่าเปโก้มีส่วนคล้ายนักแข่งหลายคน คล้ายฮอร์เก้ โลเรนโซ คล้ายอันเดรีย โดวิซิโอโซ แล้วท้ายที่สุดแล้วเปโก้เป็นคนที่ มีความครบเครื่องในแบบที่หลายคนอาจจะมองจากภายนอกไม่เห็น จีจี้ดารินยาบอกว่าฟรานเชสโก บัญญาย่าเนี่ยเป็นนักแข่งที่ ไม่ว่าทีมจะใส่ อุปกรณ์อะไร ไม่ว่าทีมจะ setting รถแข่งแบบไหน เขาก็สามารถพารถแข่งคันนั้นเนี่ยไปจนถึงจุดสูงสุดของมันได้ นั่นคือสิ่งที่ทีมชื่นชอบและผลงานของในสนามของเปโก้ก็ดีกว่านักแข่งคนอื่นๆนะครับ ก็เป็นตัวเลือกแรกแล้วก็ไปรออยู่แล้วทีนี้มาดูครับว่าในลายของฮอร์เก้มาตินกับเอเนีย บาสตินีนี ปัจจัยที่จะทำให้พวกเขาถูกเลือกเนี่ยคืออะไร ก็มาเริ่มต้นที่ บาสเตียนินีกันก่อน บาสเตียนินี่บอกตามตรงนะครับว่าปีนี้เนี่ยฟอร์มของเขาโดดเด่นจริงๆแล้วก็ถือเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ ด้วยการที่สามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ถึง3ครั้ง ในช่วงต้นฤดูกาล ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับพอผลงานดีแบบนี้เนี่ย ใครจะมองข้ามไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วเอเนีย บาสเตียนี่เองครับพอเขาเริ่มผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับสื่อไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าเป้าหมายของเขาคือการขึ้นไปเป็นนักบิดทีมโรงงานนะ แล้ว คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์อีกคนนึงครับคือเปาโล ซีอาบัตติ เปาโลเนี่ยก็บอกนะครับว่าโอ้โหการชั่งน้ำหนักระหว่าง บาสเตียนินี่ กับฮอเก้มาตินเป็นเรื่องยากมาก นะครับเพราะว่า คนหนึ่งก็ผลงานดี อีกคนหนึ่งก็ มีทิศทางแล้วก็ทักษะที่ดีแล้วก็หวือหวา ถูกวางตัวไว้ เป็นคนแรก ที่จะก้าวขึ้นไปสู่ทีมโรงงานในฤดูกาลหน้านั่นคือฮอเก้มาติน อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดในเรื่องนี้ครับก็คือดาวิเด ทารอสซี่นะครับถ้าใคร อาจจะจำหน้าไม่ได้ก็ ผู้ชายร่างเล็ก ผมขาว ที่เป็นผู้จัดการทีมของดูคาตินั่นแหละครับ เขาบอกว่า คุณสมบัติของเอเนียกับฮอเก้มันทำให้พวกเราตัดสินใจยากมากๆที่จะเลือก นักแข่ง2คนนี้นะครับว่าจะเลือกใคร บาสตินีนี่ครับในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยเขาก็ สร้างเซอร์ไพรส์อย่างมากนะครับพอย้ายไปร่วมงานกับเกรซินี่ แล้วเขาเองก็ยังคงได้ใช้ คือได้เปลี่ยนมาใช้รถแข่ง ในปี 2021 นะครับก่อนหน้านี้คือเอเนีย บาสตินีนี่ครับได้ใช้รถแข่งปี 2019 เลยนะคือย้อนกลับไปถึง 19 เลย และพอมาเปลี่ยนใช้รถแข่งในปี 2021 นะครับ GP 21 ซึ่งเป็นตัว Full Factory เวอร์ชั่นเก่า ของปีที่แล้วเนี่ยครับที่ขี่ไว้โดยเป็กโก้บัญญาย่าพวกนี้นะครับซึ่งหลายคนก็บอกนะครับว่าไอ้รถปี 2021 นั่นคือรถที่ดีที่สุด ก่อนเข้าสู่ฤดูกาล ขณะที่รถแข่งหลายๆค่าย เปิดตัวรถใหม่คอนเซปต์ใหม่อัปเกรดใหม่ แต่ว่ารถแข่งคันนี้เนี่ยมันสมบูรณ์ที่สุดอยู่แล้วในตั้งแต่ปีที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้เอเนีย บาสตินีนี่ครับค่อยๆยกระดับผลงานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับชัยชนะของเขาครับในปีนี้เนี่ยครับก็ มี ทิศทางที่ดีมากๆนะครับเขาชนะที่กาตาร์ ชนะที่สหรัฐอเมริกานะครับที่ออสตินแล้วก็ ชนะที่เลอมองส์ แล้วในทุกๆสนาม สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นคือ การขี่แบบรอบคอบและการไล่ Recovery อันดับคือไล่กอบกู้อันดับได้ในช่วง หลังจากที่ผ่านกลางการแข่งขันไป นั่นเป็นการบ่งบอกถึง คุณสมบัติในการบริหารยาง ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของดูคาติ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้รถ นักแข่งดูคาติหานักแข่งที่ขี่แบบนี้ได้ยากมาก อดีตหัวหน้าช่างนะครับของโดวิซิโอโซที่ปัจจุบันเนี่ยครับทำหน้าที่เป็นหัวหน้าช่างให้กับบาสเตียนินีเอง ก็บอกนะครับว่าบาสเตียนินีมีคุณสมบัติเหมือนกันกับ อันเดียโดวิซิโอโซเลย แต่ว่าเป็นคนที่ ขี่ได้ smooth แล้วก็ save ยางได้ดีกว่าโดวิซิโอโซ มันก็เลยทำให้ตัวของเอเนบาสเตียนินีเนี่ย มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมกับรถแข่ง GP 21 นะครับ นั่นก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญของทีมในตอนนี้ ขณะที่ฮอร์เก้มาตินครับ มาตินเองครับปัจจัยสำคัญที่ ตัวเขาเองเนี่ย ฟอร์ม ไม่โดดเด่นในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกก็คืออาการบาดเจ็บที่เรื้อรังมานะครับ แล้วสิ่งสำคัญเลยทำไม ดูคาติถึง อยากได้ตัวฮอร์เก้มาตินขึ้นมาอยู่ทีมโรงงาน เพราะว่าปีที่แล้วฮอร์เก้มาตินครับ ขึ้นมาแข่งขันแล้วก็ผลงานโดดเด่นมากนะ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูผลงานของฮอร์เก้มาตินให้ ฮอร์เก้มาตินเนี่ยในการแข่งขัน MotoGP ปีที่แล้วในฐานะ rookie เขาได้ใช้ GP 21 นะครับรถสเปคเดียวกันกับ เอเนียบาสเตียนีที่ใช้ในปีนี้เลย แต่ว่าปีนี้เนี่ย มาติน ได้ใช้รถปี 2022 แล้ว ผลงานของฮอร์เก้มาตินครับ ก็ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูปีที่แล้วครับ 2021 เนี่ยเขาชนะมาได้ด้วยนะ ขึ้นโพเดียมอันดับ 3 ที่กาตาร์นะครับ ชนะที่ สปาติเรียนกลางปีครับก็คือที่เรดบูลริง แล้วก็ขึ้นโพเดียมอีกครั้งหนึ่งในอันดับ 3 ที่ออสเตรเลียกลางปีนะครับก็คือที่เรดบูลริง นั่นเท่ากับว่าในการแข่งขันที่เรดบูลริงเขาทำผลงานได้ดีมากๆ สมมุตินะถ้าดูคาติบอกว่า จะตัดสินจากผลงาน ช่วง 2 สนามที่กำลังจะมาถึง แล้วฮอร์เก้มาติน ชนะที่เรดบูลริงซึ่งเป็นสนามต่อไปเนี่ยโหผมว่า เอเนียบาสเซนี่คงงอนมากๆ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ มาตินชนะที่นี่นะครับที่เรดบูลริง1ครั้งแล้วก็ขึ้นโพเดียมอันดับ 3 1 ครั้ง แล้วก็ไปขึ้นโพเดียมอันดับ 2 1 ครั้ง ที่บาเลนเซีย แต่นั่นคือการใช้รถแข่ง GP 21 คือรถเก่า แล้วในปีนี้ครับฮอร์เก้มาตินช่วงเริ่มต้นฤดูกาลมาผลงานไม่ดีเลยนะครับไม่จบการแข่งขันบ่อยครั้งล้มบ่อย สิ่งสำคัญเลยคือตัวเขาเองมีอาการบาดเจ็บ ที่มือขวา จากการล้มหนักนะครับในปีที่แล้วคือที่ปอร์ติเมาเนี่ยฮอร์เก้มาตินนะครับไปล้มในรอบ free practice ที่ 3 จนกลายเป็นว่า ล้มหนักมากเขาต้องพักไปหลายเดือนมากนะครับประมาณ2เดือนได้ก่อนที่จะกลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กระดูกที่มือขวาตรงข้อมือแล้วก็ในมือขวาเนี่ย หักชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับซึ่งมันสำคัญมากทั้งหักทั้งแตกประมาณ 20-30 ชิ้นนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เคยเขียนข่าวไว้นะครับแล้วก็พอหักเนี่ยมันทำให้ ในมือขวาของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยสกรูแผ่นเพลทไทเทเนียมพวกนี้ครับอยู่ข้างใน พอมาเริ่มต้นฤดูกาลนี้ฮอร์เก้มาตินบอกว่าเขาไม่สามารถใช้มือขวาได้อย่างเป็นธรรมชาติ มีบางสนาม มือขวาชาจนไม่มีความรู้สึก นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ฮอร์เก้มาตินครับเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ อีกหนึ่งครั้งเพื่อแก้ไขอาการ โดยผ่าตัดนะครับไปการจัดเรียงกระดูก ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ข้อมือขวากับตรงมือขวาของเขา นะครับการผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยมีขึ้นหลังจากที่จบการแข่งขันที่ บาร์เซโลนา นะครับหลังจากนั้นฮอร์เก้มาตินก็ค่อยๆฟื้นตัวนะครับแล้วก็ลงแข่งขันที่เลอมองส์ต่อ ดังนั้นเนี่ยทีมเอง ต้องการรอดูว่าฮอร์เก้มาติน จะทำผลงานที่ดีได้ไหมกับรถแข่ง GP22 ซึ่งนั่นหมายความว่า ดูคาติยังไงก็แล้วแต่ตัวเลือกอันดับหนึ่ง ก่อนหน้านี้หรือว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือฮอร์เก้มาตินอยู่ ที่ทีมดึงเวลาไว้ก็คือรอดู ว่าฮอร์เก้มาตินนั้นจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีได้ไหม ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บนั้นแล้ว มาตินออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่เข้ารับผ่าตัดที่บาร์เซโลนานะ เขาก็บอกว่า เขาขอบคุณดูคาติมากแล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์ที่เหมือนแบบช่วยเหลือเขาทุกอย่าง นะครับดูคาติเองก็ต้องการคำตอบเหมือนกัน ว่ามาตินจะทำผลงานได้ดีไหม ว่ามาตินจะคือคำตอบที่ใช่ของเขาหรือเปล่า กับนักแข่ง gen ต่อไปในการที่จะขึ้นมาต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์โลกเคียงข้างกับฟรานเชสโก บัญญายา เพราะ นักแข่ง พรสวรรค์สูงแบบฮอร์เก้มาตินเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะครับ แล้ว ไม่ได้ต่อสัญญากับดูคาติ เชื่อว่าทีมอื่นๆเนี่ย รอต่อคิวเพื่อที่จะดึงตัวเข้าไปอยู่แล้วดังนั้นดูคาติเองมัน มีสิ่งที่ให้พวกเขาต้องให้คิดหลายอย่างคือ ถ้าเกิด เก็บมาตินไว้แล้วยังได้อยู่ในทีม satellite หรือว่าทีมที่ ทีมพรามักในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วอยู่ในทีมพรามักนานเกินไป ไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานสักที มันอาจจะทำให้ฮอร์เก้มาตินไม่อดทน แล้วก็ย้ายไปอยู่กับทีมอื่น ก็ได้ ซึ่งตอนนี้ถามว่า นักแข่งที่ยังไม่ได้ต่อสัญญากับทีมอื่นเนี่ยเขามีข้อเสนอจากทีมอื่นๆมาอยู่แล้วนะครับ มาตินอาจจะคุยกับ ยามาฮ่าไว้ อาจจะคุยกับ อาปิเลียไว้หรืออาจจะคุยกับ Honda ไว้ ซึ่งก็อาจจะเป็นได้ นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดูคาติเองก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับการเสียนักแข่งฝีมือดีแบบนี้ไปให้ทีมอื่นไม่ใช่เรื่องดี ก็ปัจจัยเหล่านี้ครับ 2-3 สนามนี้แหละที่เราน่าจะได้รู้กันนะครับว่า ใครจะได้เก้าอี้ตัวนี้ไปนะครับขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยเลยคือฟรานเชสโก มาญาครับก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเขาก็ ส่วนตัวนะเขายังคงอยากร่วมงานกับแจ็คมิลเลอร์อยู่ นะครับแล้ว เอเนีย บาสเตียนี่เองก็เคยออกมาพูดว่าบัญญาย่ากลัวผมมั้ง ถึงได้บอกว่าอยากร่วมงานกับแจ็คมิลเลอร์อยู่ นั่นแหละคือสิ่งที่ มีความเชื่อมโยงกันนะครับแต่ผมว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นักแข่งไม่มีใครอยู่เหนือทีม นะครับการที่ ดูคาติจะเลือกใครตรงนี้แหละผมว่าผลงานของเอเนีย บาสเตียนี่เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาทำผลงานได้ดี แต่ที่เหลืออยู่ก็คือคนนี้แหละนะครับ ถ้าผลงานดี2สนามติดต่อกันสมมุตินะได้ขึ้นโพเดียม2สนามติด เผลอๆชนะมาอีก1ครั้งเนี่ย ประกาศเลยฮอร์เก้มาตินแล้วมันก็จะไม่มีข้อสงสัยต่อแฟนๆทั่วโลกว่าเฮ้ยมาตินยังไม่เคยชนะเลยปีนี้ขณะที่บาสเตียนี่ชนะ3ครั้งทำไมถึงไม่เลือกบาสเตียนีนี่ นั่นก็เป็น ปัจจัยต่างๆนะครับที่ได้วิเคราะห์ ถึงเรื่องนี้นะครับส่วนตัวผมก็เชื่อว่า เราอาจจะต้องรอกัน อีกนิดนึงนะครับผม ตอนนี้เนี่ย ดูคาติเองก็บอกว่า มันคงเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้เขาก็บอกอย่างชัดเจน นะครับแต่คนที่ประทับใจเขาที่สุด2คนนะครับก็คือบาสเตียนีกับฮอร์เก้มาตินนี่แหละ แล้วท้ายที่สุดแล้วส่วนตัวที่ผมวิเคราะห์จากมุมของผมนะผมว่า คำตอบของดูคาติเนี่ย ใจของพวกเขาเนี่ยเอ็นเตียงไปที่ฮอร์เก้มาตินอยู่แล้ว แต่ท้ายที่สุดถ้าฮอร์เก้มาตินยังไม่สามารถที่จะทำผลงานโดดเด่นได้อีกภายใน 2-3 สนามนี้เนี่ย เก้าอี้ตรงนั้นก็คงจะตกเป็นของ เอเนีย บาสเตียนีนี่ครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.